ตลาดปฐมมงคลในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ นี่ผมก็มายืนอยู่ที่ ตลาด มีร้านน้ำเต้าหู้ร้านขายไก่ปิ้ง หมูปิ้งแล้วก็เครื่องในปิ้งมีข้าวโพดด้วย แม่ค้าเขาไม่อยากจะออกกล้องเขาเขินนะครับยังไม่อยากเปิดตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตเขาถ่าย ที่เขาปิ้งไว้มาดูกัน นี่อ้าวมีไหม้แล้วด้วยเพราะว่าขายของอยู่แม่ค้าขายของ
ถ้าแป๊บเดียวไม่ต้อง
แต่เดี๋ยวก็ตัดเล็มๆได้ แป๊บเดียวนะ
หนังไก่มันเป็นอะไรที่เร็วมาก
นี่ ที่นี่ประเทศไทย ก็มีพัดลมอยู่นี้ แล้วก็ขึ้นไปลอยลมขึ้นไป เห็นแล้วก็น้ำลายไหลน่ากิน สำหรับคนชอบเครื่องในอันนี้ก็ผมชอบปีกไก่จริงๆหมูก็ชอบ นี่ก็ เป็นส่วนของก้นใช่ไหม
อันนั้นเป็นเนื้อไก่
อ๋อเนื้อไก่อะโอ้รูปร่างบางส่วนมันเหมือนก้นกันไม่ใช่นะ
อันนี้ปีกไก่ นี่ก้นไก่อันนี้ค่ะ
อ๋อก้นอยู่นี่ก้นอยู่นี่ และอันนี้อะไรครับ กึ๋นอันนี้คือกึ๋นนะครับและนี่แหละครับ
ตับค่ะ
ตับ อะไรขายดีที่สุด ในบรรดาอ๋อตับเนี่ยนะ
ตับ ลูกค้าส่วนมากใช้เลี้ยงลูกน้อง
เลี้ยงลูกน้อง
คือสุนัข
อ๋อลูกน้องแม่ค้าเขาหมายถึงเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงสุนัขอ๋อหมาชอบกินตับอ่ะ
ใช่คลุกข้าวชอบกินมากชอบกินตับย่าง
หรอ แล้วเราจะรู้ไหมว่าทำไมมันถึงชอบ <laughs> เพราะมันตอบไม่ได้
มันอร่อยมั้งมันเข้าเนื้อดีตับมันเป็นที่อะไรอร่อยนะ
อ๋อ อร่อยเข้าเนื้อดี
ใช่ถ้ากินร้อนๆอะไรเงี้ย
ครับ
คลุกกับข้าวร้อนๆไปแบบ
และไอ้กลมๆเนี่ย
อันนี้เป็นหัวใจไก่
หัวใจไก่เนี่ยนะ โอ้ คนก็ชอบกินเนาะ แล้วก็มีข้าวโพดด้วยแล้วก็น้ำ นี่3 ไม้ 20พอดีแม่ค้าบางช่วงเขาไม่ได้หมุนเพราะว่ามีลูกค้ามาของพี่เอาที่เจียมน้อยๆหน่อย
เลือกได้เลยค่ะ
อ๋อเลือกได้เลยนะครับ3 ไม้ 20ไม้ละ7 บาทอันนี้เดี๋ยวผมซื้อนะ
เลือกเลยถ้าไม่พอเดี๋ยวตัด
ก็แม่ค้าเขาไม่ออกตัวผมก็ออกเอง ช่อง Sithichok9 YouTube
ทำอะไรดีคะ
นี่นะครับ แต่อันนี้ก็เกียมเยอะนะครับเปลี่ยนนิดนึง
อันนี้เป็น คอไก่ค่ะ
3 อันนี้
อันละ7 บาท
3 อันนี้
เอาข้าวโพด ได้ข้าวโพดฝักละ10
มีข้าวโพดด้วยนะข้าวโพดแล้วก็น้ำอัดลมนะครับ ที่นี่ในเมืองนครปฐม
อันนี้หมูหรือไก่ อันนั้นเป็นเนื้อไก่ค่ะ
อ๋อนี่ข้าวโพด
อันละ7 บาทเหมือนกัน
แม่ค้าเขาจะถามว่าจะชุบน้ำเกลือไหม อ๋อบางคนก็ไม่ชุบก็มีแล้วแต่ชอบนะ
ไม่ทานเค็ม
อ๋อมันจะเค็มๆหน่อยๆ ครับครับ โอเคผมก็ซื้อไก่3 ไม้